เวียนหัวบ้านหมุน วูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากัน ปวดหัวนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกเสียงความประทับใจนะคะ ที่ลูกค้ามายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะ ว่าทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ แล้วนะคะ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ ก่อนทานค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
เออ ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเหวี่ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
อ่า แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้า ๆ เนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะเพราะว่า เพราะว่าดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ การทำงานเขาไม่ปกติ
ค่ะ
แล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
เอ่อ ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้า
อืม
ๆ ต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลย ค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วย วูบด้วย เข้าโรงพยาบาลเลย หมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะ ขยายหลอดเลือดให้ สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อ
เซิร์ชืหาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
ม อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไง ลูกทำงานกัน ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
กินแผงแรกก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว เค โอ ได้ยังไงคะ
ค้น ค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ในกูเกิล
อืม ค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วย แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
อ่า แล้วทีนี้ ไอ้ ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ย คือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมัน แต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแล
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วย ดูแลหัวใจด้วยแต่ใน
อืมค่ะ
เค โอ เนี่ยมีครบเลย
ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่านะคะ คุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
เค โอ เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะ มัน มันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อืม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแลใช่ไหม
อา
ก็เลยเอา
ค่ะ
เค โอ เนี่ย เออ
ตัดสินใจเลือก เค โอ มาทาน
ใช่ สตัด ตัดสินใจ แต่ก่อนที่จะมาทาน เค โอ เนี่ยก็กินมา
ค่ะ
เลือกมาเยอะแล้ว แต่ว่ามันไม่มัน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์ แต่ว่าหลังจากที่เจอ เค โอ เป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
เออ พอ พอทานได้ แล้ว <coughs> ก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้
ค่ะ
ให้ทาน สอง เม็ดเช้าเย็น
ค่ะ
ก็แผงหนึ่งอะแหละ กว่าจะ
จ้ะ
กว่าจะดีขึ้นอะนะแผงหนึ่ง
เพียงวันละ หนึ่ง เม็ดก่อนนอน หนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
ค่ะ สิบ เม็ด
สิบ เม็ด สิบ เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงคะ เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลย
โอ
ลืม้เลย ลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าแค่
<chuckles>
สิบ เม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมเลยว่า เลย ลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจ แล้วก็
อ๋
ปวดหัว
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เพลินกับงาน ทำงานเพลิน
ค่ะ
ทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีก
อืม
หยุดกินหยุดกินตอนนี้อืม
เรียกได้ว่าหลังจากที่เราทานไปแล้ว สิบ เม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้าถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน เค โอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่ มี มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สัก สิบ คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม สิบ เลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะ
เต็มสิบเลยค่ะ ค่ะแล้ว แล้วเช็กความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ อืม
ปกติ
ตอนนี้ก็คือ แล้วถ้าคุณป้าค่ะ อยากให้ถามความรู้สึกนิดนึง ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ เค โอ คุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็ ก็กังวลน่ะ
อืม
กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไงแล้วไม่อยากเป็นภาระ
อ่า เรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เพราะใช่ ใช่ ไม่อยากเป็นภาระด้วย แล้วก็ทรมานด้วย ถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานน่าสงสารไง
ค่ะ อืม
นอนพิการคาเตียง
ค่ะ
เป็นผู้ติดเตียง อะไรอย่างเงี้ย
อา
เราไม่อยากเป็น
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้น
ใช่
เราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะเค
ใช่ไม่อยากเป็นใช่
โอ ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะ คุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่ พัน กว่าบาทนะ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็
อ
มืลูกไม่มีเวลาดูแล
ม
ก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อา เรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ย
กี่ละ ต้องใช้เงินหมดเลย
เราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
โอ้โฮ ไม่ต้องพูดถึงเลยอะ
อื
ใช่
ม
มันไม่ มัน มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพัน
ค่ะ
กว่าบาท เนี่ย ใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรา เรากันไว้ ตั้ง ป้องกันตั้งแต่ทีแรกอะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อา ค่ะเรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ ต้องดูแลตัวเอง เพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเอง ต้องดูแลตัวเอง อย่าเป็นภาระให้ลูกหลาน อย่าขี้เหนียว
อืม
อย่าเก็บเงิน ตายก็เอาไปไม่ได้
โอ้โฮ นี่นะคะเป็นเสียงความประทับใจนะที่
ใช่ มีเงินในธนาคาร
ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้ แต่ถ้าให้เราอยู่อย่างสุขภาพที่ดี เงินไม่มีช่างมันเถอะ
โอ้โฮ นี่นะคะ เรียกได้ว่า
<laughs>
เป็นเสียงยืนยันนะคะ จากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะ
ใช่ ใช่
ที่คนสำหรับคนที่ อ่า ท่านผู้ชมนะคะ ที่ฟังอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
ถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะ ให้เลือก เค โอ เลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ พอสุขภาพแข็งแรงนะ เดี๋ยวเงินก็มา
อืมค่ะใช่
พอ พอพอมีเงินสมองดี คิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อืม อย่างคุณป้า ณ ปัจจุบันเนี่ย เมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบ เรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ยเรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ การทำสวนทำได้
ก็ ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อืม
เงินพันกว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพง แต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อา อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย
แล้วอยากให้คุณป้าค่ะ บอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าสำหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือก
ใช่
เค โอ ทานเลยค่ะ
ใช่ อย่าเสียดายเลย
อืม
สำหรับผู้สูงอายุอย่าเสียดายเงิน อย่าเก็บเงิน
ค่ะ
เพราะเงิน เอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่า แล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกับมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง
อ
แล้วเราไม่ ไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
ืม อือฮึ
มันไม่ต้องทรมานไง อยู่อย่างสบาย
ค่ะ
สบายกายก็สบายใจ
ใช่
กายสบายใจก็สบาย
อืม อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืม ถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะ ของคนที่คุณป้านะคะ เคยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุน วูบ แล้วก็เอ่อใช้ชีวิตลำบาก ตอนที่มีอาการก็คือใช้ไม้เท้าอยู่ตลอดเวลา เคยอ้วกแล้ว เคยไปรักษาตัวมาแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ลองหลายตัวก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ ไม่ดีขึ้น
แต่มาเจอ เค โอ เป็นไงคะ
ลืมเลย
อ๋อ ลืมไปเลยว่าเคยมีอาการดังกล่าวใช่ไหมคะ
เอ๊ะจ้ะ
อ๋อ สุดยอดมากๆเลย
ลืมเลยว่าป่วย <chuckles>
เออลืมไปเลยว่าป่วย ตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่
ค่ะ
อ่ะ วันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงความประทับใจของลูกค้าอีกเคสหนึ่งที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรี แต่วันนี้ไม่พอนะคะ คุณป้าไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ ยังจะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะ ว่า
ค่ะ ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริง อ่ะ เดี๋ยวให้คุณป้าแกะให้ดูเลยนะคะว่า
ค่ะ
กล่อง เค โอ เป็นยังไงนะคะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เค โอ นะคะเขียนว่าแบบเขียนแบบนี้นะคะ
แกะ ค่ะ
เคโอ
ค่ะ
เป็นอาหารเสริมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สารสกัดสมุนไพรธรรมชาติเลยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณป้ายืนยันด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเคสลูกค้าที่ทานจริงเห็นผลจริงอะเดี๋ยวคุณป้าโชว์นิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไปไหน
เคโอ
ค่ะ
เป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงค่ะสีแดงค่ะ
สีแดงอะเดี๋ยวโชว์นิดนึงนะคะท่านผู้ชมเป็นเม็ดแคปซูล
สีแดง สีแดงเท่านั้นนะคะ
สีแดงเท่านั้นหนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะ
สามสิบค่ะสามแผงแผงละสิบ
อ่าสามสิบอ่าเดี๋ยวให้คุณป้าหยิบนะเดี๋ยวบุ๊กหยิบให้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างในกล่องนะคะหนึ่งกล่องจะมีสามแผงบรรจุแผงละสิบแคปซูลแบบนี้หนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวคุณป้านะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ
ค่ะ
อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยสิบวันนะคะ
ค่ะ
รู้เรื่องเลยอ่า